โอ๊ตกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน จริงไหม เพราะอะไรและมีประโยชน์จริงหรือเปล่า สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับเจ้าตัวข้าวโอ๊ตกันนะครับ ให้ทราบกันว่าเจ้าตัวข้าวโอ๊ตเนี่ยมีประโยชน์จริงหรือเปล่า เพราะว่าหลังไมค์กันมาเยอะว่าอยากจะคุมน้ำหนักแต่ไม่อยากกินข้าว อยากจะกินข้าวโอ๊ตแทนข้าวโอ๊ตช่วยได้จริงไหมนะครับข้าวโอ๊ตเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาคือหนึ่งในธัญพืชที่มีประโยชน์สูงมากๆเลย คนที่ต้องการลดน้ำหนักเนี่ยนิยมจะทานข้าวโอ๊ตกันแทนมื้อเช้านะครับ แต่ว่ากินแล้วจะไม่อ้วนจริงหรือเปล่าข้าวโอ๊ตเป็นแหล่ง carb ที่มีประโยชน์สูงมากๆ เพราะว่าข้าวโอ๊ตเนี่ยอุดมไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุใยอาหารและสาร antioxidant หรือว่าสารต้านอนุมูลอิสระนั่นเอง คนส่วนใหญ่จะทานเป็นมื้อเช้า เพราะอะไร เนื่องจากข้าวโอ๊ตนะครับผมสุกง่ายมากๆ แค่เทใส่น้ำร้อนเนี่ยเขาก็ฟูแล้วก็กินได้ง่าย ๆเลย และที่สำคัญอยู่ท้องด้วย หลายคนเข้าใจผิดนะครับว่าข้าวโอ๊ตเนี่ยเป็น carb ล้วนๆ แต่จริงๆข้าวโอ๊ตเนี่ยยังมีเส้นใยอาหาร มีเบต้ากลูแคนนะครับ และมีโปรตีนรวมถึง HDL หรือว่าไขมันดีอยู่สูงมากๆด้วยเช่นเดียวกันนอกจาก carb แล้วนะครับผม เป็นแหล่งพลังงานหรือว่าแคลอรี่ที่ดีมากๆ อีกทั้งนะครับยังพบว่าข้าวโอ๊ตเนี่ยทนทานต่อเอนไซม์ในการย่อยของกระเพาะอาหารของเราสูงมาก ยิ่งทำให้ร่างกายของเราเนี่ยต้องแบ่งพลังงานออกมาย่อยเจ้าตัวข้าวโอ๊ตในช่วงระหว่างมื้อหรือในช่วงระหว่างวันด้วย ยิ่งทำให้ถือว่าเป็นการเร่งระบบเผาผลาญไปในตัวอีกด้วยเช่นกันครับผม สุขภาพที่ดีเริ่มต้นได้แล้ววันนี้กับ Dmon วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ